ปลูกข้าวโพด ในกระสอบง่ายนิดเดียวปลูกไว้กินเองยกไปตรงไหนก็ได้สำหรับคนไม่มีพื้นที่จำกัดปลูกไว้กินเองเล่นๆสัก5 6 6 7กระสอบก็พอได้เป็นมีความสุขนะดูครับปลูกในกระสอบไม่ต้องเจาะรู ยกไปตรงไหนก็ได้ครับทุกคนนี่ครับเป็นแชร์ไอเดียปลูกข้าวโพดในกระสอบนะครับ การปลูกเราก็ใช้ดินนะครับดินเป็นดินหมักนะทุกคนดินถุงไม่เหมาะนะคนเมืองดินถุงไม่เหมาะ ถ้าดินก็ต้องเอาดินดีๆครับมันจะได้ออกมาเป็นฝักสวยๆพันนี้ครับทุกคน ดินก็เราลองดูวิธีการปรุงดินนะหาหน้าดินมาปรุงกับวัตถุอินทรีย์แล้วก็หมักไว้แล้วก็ปรุงครับปลูกอะไรก็งามถ้าคนไม่ชอบเคมีแทบไม่ต้องใส่เคมีเลยถ้าเกิดเราปรุงมีวัตถุดิบที่มันดี ของไม่ว่าจะปลูกระยะแค่3 เดือนเนี่ยเราจะปลูกใช้ยังไงอ่ะจะกินแบบไหนอ่ะ อยู่ที่เราปรุงดินครับเพิ่มธาตุอาหารลงไปครับปรุงดินก็ได้แต่ตั้งแต่วัตถุอินทรีย์พวกใบไม้ครับทุกคนผสมผสานลงไปครับ แล้วก็พืชผักอะไรก็แล้วแต่หมักลงไปในดินครับเราก็จะได้ดินดีครับจะปลูกลงไปครับระยะแรกนะครับ ส่วนมากปลูกก็ง่ายครับแต่เราปลูกในกระสอบเนี่ยรดน้ำอย่างเดียวไม่ต้องเจาะรูครับง่ายครับไม่เน่าครับปลูกหน้าฝนแต่ก็ต้องรดน้ำครับทุกคนวิธีดูแลเอาใจใส่นะครับที่เขาจะมีโรคก็คือช่วงนี้ข้าวโพดเขาจะมีโรคหนอนระบาดนะหนอนเจาะต้นหนอนกินใบหนอนลงยอดนะมันมีครับก็อาจจะต้องใช้ฉีดยาครับทุกคนฉีดยาช่วยนะนี่ครับอันนี้ผมนอนต้นดูนะนอนต้นเห็นเขาว่านอนต้นแล้วฝักใหญ่สุดท้ายได้ไอ้สิ่งที่ผมนอนเนี่ย สุดท้ายตอนจบคลิปผมจะเล่าให้ฟังว่าฝักมันไม่ใหญ่หรอกฝักเล็กฝ่ายที่ต้นตรงอีกเราก็อยากจะรู้มันใหญ่ไหมนี่ วันนี้เราก็ครบแล้วครับเราก็จะมาเก็บผลผลิตของเราปลูกไว้กินเองมาแชร์แนวทางว่าข้าวโพดมีโรคอะไรบ้างก็มีหนอนเจาะฝักครับหนอนลงยอดนะ มันจะมีหนอนระบาดข้าวโพดที่หนอนระบาดเยอะเลยจริงๆจะบอกตรงๆทุกคนต้องฉีดกันน่าดูเลยแล้วแต่ถ้าเกิดเคมีครั้งเดียวถ้าเกิด NC ก็หลายครั้งหน่อยเพื่อจะให้มันได้ผลนะครับพวก ฉีดหลายๆครั้งฉีดมากเลยแหละถ้าหนอนระบาดนะครับผม นี่ครับแก่แล้วครับทุกคน ปลูกข้าวโพดในกระสอบกินเองง่ายๆเป็นไอเดียมาแชร์กันครับกับคนที่ไม่มีพื้นที่ครับพื้นที่จำกัดครับแสงหาแสงน้อยครับไม่มีพื้นที่เป็นแปลงที่โดนแสงปลูกในกระสอบปลูกในกระถางมันเนี้ยง่ายครับยกไปตรงไหนก็ได้หาแสงครับผมไม่ต้องเจาะรูครับรากมันไม่ลงผมงัดดูแล้วมันไม่นึกว่ามันเจาะทะลุมันก็ไม่ทะลุแล้วมันก็ไม่มีการว่าจะเน่าน้ำจะขังเพราะว่ามันเหมือนว่า มันพอดีของมันนะมันพอดีของมันปลูกในกระสอบมันปลูกไป4ต้นเลยทุกคนนี่ข้าวโพดทีนี้ ไปทำข้าวเหนียวกินนะใส่น้ำกะทิหน่อยโอ้อร่อยแซ่บต้มก็ได้ครับ นี่ครับเป็นความสุขเล็กน้อยในการปลูกพืชผักกินเองสร้างจิตใจให้แจ่มใสอยู่กับธรรมชาติไม่เครียดนะครับเป็นการคลายเครียดอย่างหนึ่งนะการปลูกผักปลูกต้นไม้กินเองด้วยมือของเราถึงอาจจะไม่สวยงามนะแต่ถามว่าพันธุ์นี้มันขายได้ไหมผมได้นำไปขายแล้วทุกคนได้ประมาณ 200-300 บาทเหมือนกันแหละ ในถุงเนี่ยพันนี้ทุกคนไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะปลูกทำเล่นๆแต่ว่าได้เงินได้กินได้อิ่มนะทุกคนก็ลองไปทำดูก็แชร์ไอเดียให้ทุกคนดู ถึงเราปลูกไปเราก็ได้ค่าน้ำค่าปุ๋ยค่าดูแลได้นิดหน่อยที่เหลือกำไรแล้วก็กินแค่ความสุขของเราทุกคนลองไปทำดูนะ ง่ายนิดเดียวสวัสดีครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้มาแชร์เรื่องง่ายๆกับการปลูกข้าวโพดในกระสอบครับผม